สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม ได้เก้าอี้มาแล้วครับ หลังจากที่เรานั่งทำงานด้วย เก้าอี้ไม้ตัวนี้นะ สักพักใหญ่แล้วปวดตูดนะ เอาไปสั่งเก้าอี้มาครับเก้าอี้ทำงาน เดี๋ยวตอนนี้เขามาส่งแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบนะ อันนี้ก็คือเป็น Bewell ergonomic chair นะ Enfold Plus นะครับเขาบอกว่าสำหรับคนตัวใหญ่ ผมสั่งมา จากน็อกๆนะ ราคาก็ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หลังจาก หลังจากหักส่วนลดแล้ว อ่ะ นี่อุปกรณ์ภายใน เดี๋ยวประกอบก่อนแล้วกันนะเรามาดูกัน Very good ครับทุกคน แจ่มครับ ดีมากเลยครับ ชอบมาก